ทางองค์การบริหารส่วนตำบลโนนสวรรค์ร่วมกับพ่อผู้นำนะครับบ้านโคกลางแล้วก็ร่วมกับประชาชนทุกท่านนะครับเมื่อนี้ก็ได้มาสาธิตเรื่องการจัดทำถังขยะเปียก ในหมู่บ้านเรานะครับถังขยะเปียกเขาสิ่งอย่างแน่นะครับอุปกรณ์เรามีอะไรบ้างเนาะนะครับถังขยะที่เราจะเอามาใช้ทำถังขยะเปียกนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นถังดำอย่างนี้หรือขนาดเท่านี้ นะครับเราเอาเป็นวัสดุเหลือใช้แต่สิ่งที่สำคัญของเราก็คือหนึ่ง เราต้องมีฝาปิดนะแม่สิ่งสำคัญต้องมีฝาปิดนะพ่อเนาะหนึ่งมีฝาปิดสองเป็นรูปทรงที่สามารถกันดินทรุดได้ไงนะครับมันสามารถมีแข็งแรงสามารถกันดินทรุดได้นะครับต้องต้องให้มันคงทนอย่างหน่อยเนาะนะครับในการดำเนินการนั้นนะครับในการดำเนินการทำถังขยะเปียกนะครับเขาก็มีอุปกรณ์แล้วนะครับมีถังมีฝานะครับเมื่อมีถังแล้วเสร็จสับปุ๊บ เราก็เอามาเจาะนะครับเจาะ เจาะตรงตูดมันนะครับบานห้าเพื่อนดากเนาะเจาะตรงก้นมันเนาะเจาะว่านี่นะครับเหตุใดเราทำไมถึงเจาะก้น นะครับก็คือในการทิ้งขยะนั้นนะครับขยะเปียกที่เรามาน่ะมันเป็นขยะที่สามารถย่อยสลายได้ เนาะนะครับมันเป็นสามารถที่มันเป็นขยะที่สามารถย่อยสลายได้แล้วทีนี้ในการย่อยสลายนั้นนะครับถ้าเกิดห้องไม่มีถังเกิดห้องไม่ได้เจาะก้นมันเพราะสีไม่นี่มันก็ยังจะเป็นของเหลว อยู่ในนี้ตลอดมันสิเต็มแล้วเดี๋ยวมันก็เต็มแต่ถ้าเกิดเราเจาะก้นมันนะครับเจาะก้นมันในพื้นที่แล้วพวกที่มันย่อยสลายแล้วเสร็จสับปุ๊บมันก็จะซึมลงพื้นดินนะครับซึมลงพื้นดินเรื่อยๆเนาะถังขยะนี้เราทำลงไปเนี่ยมันไม่ได้เต็มง่ายด้วยครับ แป๊บเดียว นะครับมันก็จะย่อยสลายลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆบางบ้านหลังบางหลังคาเรือนสามารถทำถังนี้ใช้ได้เป็นปี นะครับใช้ได้เป็นปี และบางหลังคาเรือนกับเนื่องจากว่าสมาชิกในครัวเรือนอาจจะหลายมันอาจจะไม่ได้เป็นปีก็ได้ นะครับก็นี่ก็คือถังขยะเปียกที่เราจะมีหนึ่งมีถังที่มีฝาปิดเนาะนะครับสอง เอาถังนั้นนะครับมาเจาะก้นมันนะครับ ถังนั้นสามารถแตกข้างก็ได้นะแม่นี่แตกข้างที่เราใส่เนาะถังที่เราเหลือใช้ก็คือมันก็สามารถซึมได้แต่ว่ารูปทรงมันอยากให้มันสามารถที่จะดันดินแน่ๆนะครับด้วยเหตุใดเหตุผลอย่างต้องเอาถังดำนะครับอย่างเหตุผลอย่างที่ต้องเอาถังเข้าขุดหลุมได้เลยบอขุดหลุมลงไปเนี่ยแล้วเข้าหาสังกะสีมาปิดจังสันได้บอมันได้เหมือนกัน แต่ความคงทนแล้วก็การป้องกันพวกสัตว์ที่มันเป็นพาหะนำโรคเนื่องจากว่าขยะที่เราทิ้งเศษอาหารเนี่ยแป๊บเดียวเหม็นนะครับเนาะแป๊บเดียวเราทิ้งเข้าไปเนี่ยเหม็น นะครับฉะนั้นถ้าเกิดเรามีฝาปิดปุ๊บหนึ่งละกินเข้าบ่อออกสองป้องกันพวกสัตว์ด้วยหมูหมาแมวหรือแม้กระทั่งไก่กระสิบมาเคลียร์ แล้วรูปทรงที่มันแข็งๆตรงนี้มันกันดินทรุดนะครับเพราะว่า ขยะที่เราขยะเศษอาหารเนี่ยเมื่อมันย่อยสลายออกมันจะเป็นของเหลว เมื่อเป็นของเหลวแล้วปุ๊บมันจะซึม ถ้าเกิดเขามาใส่หาแนวมันอันนี้ไว้ ดินมันจะทรุดลงมาถมแป๊บเดียวมันจะเต็ม นะครับนี่คือข้อดีของถังถังดำที่เอามาใช้ทั้งดำทั้งแดงหรือถังเอียงก็ได้นะครับ แล้วมันมีก็ในส่วนของขยะถังขยะเปียกนี่มันมีสองประเภทด้วยนะมันไม่มีแต่ประเภทนี้ประเภทนี้คือประเภทแรกนะครับเขามีนวัตกรรมหลายๆด้านนะครับหลายๆอย่างที่มาเห็นนะครับก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือ green cone มันจะเป็นพวกนึงเป็นตะกร้าตะกร้าฝังดินนะครับจะดีอีกรูปแบบหนึ่งเดี๋ยวผมจะเพิ่มลงในคลิปให้นะครับแล้วทีนี้ ถังนี้นะครับ นี่แหละในการฝังทีนี้เมื่ออุปกรณ์แล้วเมื่อเจาะดากแล้วเมื่อหูประโยชน์มันแล้วในการฝังถังนะครับถังนี้เราจะแบ่งออกเป็นสามส่วนทำไมเนาะสามส่วนก็คือสองส่วนหนึ่งเขาสิฝังลงพื้นดินสมมติโต๊ะนี้เป็นพื้นดินเขาสิฝังลงลึกสักไหนฝังลงประมาณสองส่วนนี่ฝังว่านี่นะครับ เหตุใดเราทำไมต้องเหลืออีกส่วนหนึ่งไว้นะครับเพราะว่า อีกส่วนหนึ่งน่ะ ในสิ่งมีชีวิตเหลือพวกจุลินทรีย์พวกไส้เดือนเนี่ยมันก็ต้องการอากาศด้วยกันนะครับเพื่อที่จะในการย่อยสลายนั้นมันก็ต้องการอากาศหายใจ อากาศช่วยในการเพิ่มในการย่อยสลายได้นะครับมันก็ต้องการอากาศเราต้องเว้นช่วงไว้แต่ถ้าเกิดเราลงจำไป ก็เสียของเราถ้าเกิดเราจำไปปุ๊บมันเต็มเขาจะดึงขึ้นยากเขาก็สิบ่อยากจับเด้แม่นบอนะครับแต่คือไม่ทางนี้นะครับไม่ใช่ว่าฝังแล้วฝังเลยเด้ เมื่อมันเต็มเขาก็ถอดถอดแล้วก็ฝังเอาดินกลบแล้วก็ไปขุดบ่อใหม่นะครับประโยชน์ของมันประโยชน์ของสารอาหารพวกเศษอาหารที่เราทิ้งไปขยะเปียกเนี่ยก็คือมันจะเป็นปุ๋ย นะครับแต่ถ้าเกิดเขาทิ้งลงในในตรงเงาไม้เลยเนี่ยมันอาจจะยังไม่เป็นปุ๋ยเราต้องอาศัยสื่อกลางสื่อกลางคือพวกจุลินทรีย์พวกไส้เดือนมันมากินแล้วมันก็จะขี่ออกไปเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้งาม แล้วในระยะในการฝังฝังถังเนี่ยก็ก็ไม่ควรห่างแล้วนะครับแม่อย่าไปฝังไกลห่างมันหลายเพราะว่า อาหารที่เขากินลงไปมันเค็ม มันก็จะมีส่วนของความเค็มผสมเยอะๆมันจะเค็มนะครับมันจะมีผลเสียกับ ต้นไม้ นะครับนั้นก็ฝังให้ รักษาระยะห่างหน่อยนะครับสักเมตรหนึ่งเนาะนะครับก็จะได้ นะครับ พอมันเต็มเสร็จสับปุ๊บก็ดึงออกนะครับก็ลองเบิ่งใส่ว่าแม่ฝังไกลกันบ่ ไม่เป็นไรนะครับแม่ไม่เป็นไรก็คือมันจะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าฝังไกลแต่ถ้าฝังลึกมันก็พอใส่ว่ามันสินี่เด้ก็คือหลายๆคนน่ะที่ใส่เหงามันมันยังตาย นะครับแต่ถ้าฝังกันเนี่ยมันมันไม่ตายไงนะครับมันก็ทิ้งลงไปมันก็จะมีระยะของมันอยู่แล้วก็ส่วนมันสิซึมหอดใต้พื้นส่วนมันสิซึมออกไปส่วนมันสิสลายดินออกไปมันพวกไส้เดือนพวกจุลินทรีย์มันถูกจักแล้ว นะครับมันก็สิมาค่อยจะสลายแล้วมันก็สิค่อยๆขี่ให้เป็นปุ๋ย นะครับแล้วเมื่อมันเต็ม เมื่อมันเต็มปุ๊บก็ ถอดออกนะครับออกจากหอจากหลุมแล้วก็ฝังแล้วก็ไปขุดบ่อใหม่ ก็คือเสร็จ เรื่องการทำถังขยะเปียก
พื้นที่ตำบลหนองสวรรค์ จะน่าอยู่น่าอาศัย ถ้าชาวประชาร่วมใจ บริหารจัดการขยะตั้งแต่ต้นทาง ชาวบ้านโคกกลางร่วมใจ สู้